จะตกปลาหากับข้าวอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยจะพร้อมเลยตะกั่วใหญ่ก็ไม่มีเหยื่อก็ไม่มีสุดท้ายไปขโมยปลาแดดเดียวในตู้เย็นแม่มาตกโอ้โหเป็นไงล่ะแล้ววันนี้แดดโคตรจะร้อนเลยไหนว่าจะหน้าฝนเนี่ยฝนมากี่โมงเนี่ยทุกคนเผลอแป๊บเดียวผิดคิวโอ้โหโดนแล้วครับผมคิดดูมือซ้ายถือรอกมือขวาถือโทรศัพท์อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก็อยากโอ้โหแล้วก็ตึงมือเหลือเกินตอนนี้ไม่มีใครถือกล้อง แล้วพื้นก็โคตรจะลื่นเลยเป็นขี้เลนสุดท้ายไปเรียกให้แม่มาช่วยกว่าแม่จะมาก็พักนึงเลยทุกคนโอ้โหแล้วสุดท้ายแม่ผมมาลื่นขี้เลนอีกแต่ไม่ได้ถ่ายไว้บาปกรรมอีกกู
ค่อยค่อย
มันเพลียแล้วมันดึงนานแล้ว
อ๋อกุเลา
ใช่ไง
โอ้ยไม่ใช่เออ
เรา
ไหนโอ้ตัวใหญ่เว้ย
อุ้ยตัวเครื่องกันว่ะ
แม่ผมก็บอกกับข้าวเยอะแยะมึงนี่จะสรรหาแดกปลาหมกกะปิอีกลำบากก็มานั่งทำให้อีกก็ทำยังไงได้ก็เมนูปลาหมกกะปินี่มันเป็นเมนูโปรดของผมแล้วบอกเลยว่าอร่อยไปทุกคนไม่รอช้าไปทำปลาหมกกะปิเลยดีกว่าโอ้โหเพิ่งจะตกปลามาร้อนๆในสภาพเหงื่อซกเลยแต่ว่าอยากกินมากๆทุกคนปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการบั้งให้ทั่วนะครับแล้วก็เอากะปิเนี่ยกะปิต้องเป็นของเคยตาดำนะครับรสชาติมันกำลังอร่อยนะเป็นกะปิของคนแถวบ้านผมนี่เองนะก็กินมาตรงหัวพานเนี่ยแต่ก่อนจะกินต้องเอาไปทอดก่อนนะทุกคนไปส่วนหน้าที่ทอดก็ไม่ใช่ใครแม่ผมนี่แหละครับเพราะให้ผมทอดเองอาจจะไม่สวยก็ได้นะแต่แม่ผมเนี่ยเขาชำนาญเรื่องการทอดปลาอยู่แล้วดูทุกคนสีสวยมากน่ากินนะทุกคนแล้วคิดดูบรรยากาศอากาศร้อนๆเงี้ยกินหัวสะพานพร้อมกับข้าวจานน้ำต้องเป็นน้ำเย็นเท่านั้นนะครับถึงจะอร่อยบอกเลยสดชื่นมากๆผมบอกเลยถ้าใครยังไม่เคยกินเมนูนี้ต้องรีบกินเลยนะครับสักครั้งเลยนะอร่อยสุดๆเลยแล้วทุกคนดูเนื้อปลาสดๆดิครับโอ้โหมันช่างหวานละมุนนะจริงๆปลาตัวใหญ่เนี่ยควรจะหมักกะปิไว้อะสักคืนหนึ่งนะแต่ผมใจร้อนไงเพราะมันหิวไงอากาศร้อนๆนี่ข้าวจานน้ำนี่คือที่สุดเลยทุกคนแล้วหอมปลานะปลาแบบหอมกลิ่นกะปิแบบหอมมากเลยโอ้โหผมขอโทษทีนะกินโสโครกมากเลยด้วยความหิวเงี้ยโอ้ไม่สำรวมเลยนะกูเนี่ยเลยทุกคนดูกุเลาวังนี่มันอร่อยจริงๆเลยนะทุกคนเป็นไงล่ะด้วยเหยื่อพลังปลาแดดเดียวของแม่ผมอร่อย